หงส์สภาวะแตกต่างไปไม่ซ้ำ บางครั้งนั่งสมาธิจิตสงบมันลืมคำบริกรรม นึกถึงคำบริกรรมไม่ออก แม้กระทั่งลืมตัวเองนึกชื่อตัวเองไม่ได้ และนึกอะไรไม่ออกค่ะ ได้แต่รู้เฉยๆค่ะ ก็ถูกนะ ก็ถูกนะ ถ้าเราอยู่ในภวังค์เนี่ย มันก็จะไม่มีตัวตนนะ ไม่มีตัวตนนะ ถ้ายังนั่งสมาธิอยู่ แล้วเข้าไปสู่สภาวะนั้น มันจะนึกอะไรไม่ออกเลยนะ มันจะเป็นแค่ช่วงช่วงหนึ่งเฉยๆ ก็ถึงบอกว่าไม่ต้องใช้คำบริกรรมครับ ให้ตามรู้อย่างเดียวนะ ถ้าถึง ก็อย่างเหมือนเรากำลังนอนอยู่เนี่ย เรากำลังนอนอยู่แล้วเราเข้าสภาวะนี้ เรายังไม่รู้เลยว่าเราหันหัวไปทางไหน นอนแบบไหน หันเท้าไปทางไหน ก็คือทุกอย่างมันจะแบบ มันจะอยู่แค่ตัวรู้ของเราเฉยๆอะ รู้ในแค่เนี้ย แค่ใกล้ๆเนี้ย เป็นกลมๆอย่างเงี้ยแหละ ก็ถูกแล้วนะ ก็ถูกละ แต่ถ้าเมื่อวานเหรอ <coughs> เมื่อวานหรือวันก่อนเนี่ยแหละ ที่ฟังครูบาฉายเทศน์อยู่นะ ครูบาฉายบอกว่า มีพระรูปหนึ่งมาบอกท่านว่า เป็นคนขี้ลืมมากเลย ปฏิบัติธรรมและขี้ลืม ลืมแม้กระทั่งเดินไปกุฏิตัวเอง <laughs> ฮามากเลยนะ แค่มาสอบอารมณ์แค่นี้ก็รู้แล้วนะว่าแบบยึดติดอยู่ <laughs> มันจะไปลืมทางเดินกุฏิได้ยังไง คือต่อให้แบบลบสัญญา โดนล้างสัญญามากแค่ไหน มันก็ไม่ได้ลืมแบบนั้นนะ มันไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์นะ คือมันแค่จะลืมว่าจะทำอะไรเฉยๆนะ คือสมมุติว่าเรานึกจะเดินไปหน้าบ้านเงี้ย แล้วไปทำอะไรสักอย่าง แล้วเดินไปได้กลางทางเงี้ย เราก็ลืมไง ลืมว่าแบบภาพสัญญามันหายไปเลยว่า เฮ้ย เราทำอะไรเงี้ย เฮ้ย เราจะไปทำอะไรวะอย่างเงี้ย แล้วก็กลับมานั่งที่เดิมไง แล้วก็นึกไม่ออกว่าจะออกไปทำอะไร อันเนี้ยคือเป็นการล้างสัญญานะ อาการแบบนี้ก็เป็นการล้างสัญญา แต่ถ้าบอกว่าลืมทางเดินที่จะกลับบ้าน จะกลับกุฏิอะไรประมาณเนี้ย <laughs> คือแบบ <laughs> ก็เหมือนจะเอาสภาวะมาอวดครูบาอาจารย์ไง แล้วครูบาอาจารย์ก็เห็น <laughs> บ้าเปล่า ลืมทางเดินกลับกุฏิตัวเอง ประมาณนั้นนะ ก็คือถ้าสอบอารมณ์เนี่ยมันแยกออกนะ มันจะแยกออกเลยว่า อันนี้จริง อันนี้ไม่จริงอย่างเงี้ย คือมันแยกออกอยู่แล้วนะ <coughs> ก็ฝึกต่อไปนะ รู้ ถ้ารู้ในสมาธิอ่ะ มันอยู่ในสภาวะนั้นได้ แต่ถ้าเจริญสติเนี่ย มันไม่ได้นะ มันลืมแบบนั้นไม่ได้นะ คนละอย่างกันนะ